อืมครับพบกับ Vespa paknam ครับ ลองดอกดอกดอกใหม่ก่อนพี่ดอกดอกใหม่ที่ทำมาดอกนี้ใช่ไหม อ่าเปิด อ่าสตาร์ทไม่ได้นะ เนี่ยไฟมันจะกระพริบอย่างนี้ ครับผม ทำอยู่ทำอยู่ อ่าดอกจริงไปก่อนสองวิ แล้วก็ดอกสำรอง ครับดอกใหม่ เพิ่ม ทำสองรอบครับเอาชัวร์ๆสองรอบ หนึ่งสอง อ่าครับดอกสำรอง แล้วก็จบที่ดอกใหม่ ครับแล้วก็ดูไฟ อ่าไฟจะติดแค่ครั้งแรกนะครับมันจะไม่กระพริบครับ โอเคสตาร์ทได้ละ ครับเรียบร้อย ง่ายๆครับ ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ครับผม ทีนี้ก็งานยุ่งนะครับ ทั้งโอม ชุดใหญ่เลยคันนี้
ไฟกระพริบ
สายพานเม็ดเล็บครับใช้โปรได้ครับ มีโปรโมชั่น โปรอะไรนะห้าสิบ
อ่าตอนนี้มีโปรอะไหล่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ซื้อครบชุด สำหรับชุดสายชุดข้างแล้วก็มีโปรน้ำมันเครื่องซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตอนนี้นะฮะที่มีโปรอยู่ก่อนสิ้นปี
อืม ครับ
ก็คืออีกสองวัน
อ่าโปรชุดข้างมีอะไรบ้างครับ ที่ต้องเปลี่ยนยก
โปรชุดข้างก็จะมีสายพานไม้ตุ้มแรงเหวี่ยงสไลด์บล็อก แล้วก็กรองอากาศ อ่ากรองอากาศหัวเทียน
อ๋อโอเคครับชุดใหญ่ครับ
ครับ
ลด
ถ้าราคาเต็มก็
ลดครึ่งราคา
สามพันกว่า
ใช่ไหมห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ทุกทุกอย่างที่ทำเนี่ยลดครึ่งราคาทั้งหมด
อ่าครับผมต้องต้องกดต้องกดโปรโมชั่นก่อนนะ
ใช่
ครับผมครับ